รักหน่อยเร็ว
โอ้โห ผู้ใดมีติดเตรียมไว้หลายๆเด้อ
เฮ้
ป่านนี้เจ้า คือสินั่งตา ยามเมื่อใดฝ่า ออกบัวนั่งบน แม่คนทำโย แม่อ่อนจ้า น้องทำแหงคือสิกุมใจสับสน อากะลา ถ้าอายอีกบ่ดัน จะกลับมาหาหน้า แค่ลอง หัวใจ อายคิดว่าจะ คือน้าคิดนอน น้องจากไกลนี้ น้องพี่ ไป มา จาก เพื่อนสู่ข้างไกล มีความเมื่อไร จะไปคอยเอา นั่งบังสป่า ที่ป่าเรา อยากได้ เอา หัวใจ อย่า ใจ อายเอิ้นสักน้ำมาป่าอย่าลืม เลย
เอานินจาน้อยสายเอวหน่อยเร็ว
อายคิดฮอด คือนางคิดฮอดพี่ ออกจากไกลนี้ทั้งพี่ ไป นั่งนาจาก เก็บเงินสู่ข้อความไว้ มีพอเมื่อไร จะไปคอยเอามา นั่งบนสป่าที่ป่าเราเรียกได้ น้ำตาไหล หัวใจ อย่าแต่เจ้า เป็นไป ลาลา อายเอิ้นนะ มาป่าอย่าลืมมาเลย
อาเซอร์ในน้องนินจาเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งศิลปินตัวน้อยจากพวกเราสายรักลำซิ่งกันแล้วกันค่ะฝากไว้ในองค์ใจพี่น้องเฮากันแล้วกันค่ะฝากไว้เป็นลูกห่วมวันฝากไว้เป็นห่วงกระถางนักน้อยแต่ขอให้รักนานๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสำหรับสามสาวและก็อีกหนึ่งหนุ่มของเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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  ขออนุญาตไปเอาติ๊บก่อนนะคะ นินจาหารสามนะ
อิหยังก็แม่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้าบาทนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงปรบมือนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนค่ะ